สบายดีพอยพี่น้องมนหนีมาพบพอกับข้าระเจ้าเนาะมันนีหลังจากที่มาทรงเครื่องกสะสาบานเป็นการัดรัดเขาออกคนที่จะมาเขา้าบานออกบานหันบานส่วนนี้เป็นส่วนที่เลือกตั้งรอถ่าอีกสามสัโมงกว่าจริงสิบได้ามมาถึงส่วนนี้ถึงส่วนปอนบัตรเลือกตั้ง ผ่านมาสองด่านด่านสุธาี่สามบผ่านคือรัดคือเก่าไปกับรัด,ดมากกับรัดแต่ตอนนี้เป็นมืดอนี่เป็นมือ,มอที่เขาเลือกตัง้งก็เลยเขาบ่อบบยไปตรงแยงหน่อยก็ตรงเดียผ่านอ่ะแล้วอ,อ้ยมืนอนี่ติดก๊บดักพี่น้องเลยไปบาได้คือเกบบาบ่อยเขา่า กำลังปอนบัสก็สนกำล่งฟอนบัสบยเขาฮะล่างอนอบัเออล่างฟอนบัสแล้วเขาบยเขาสนมีธามิม่แรงแล้วสวได้นอนกินาลรี่ีนเขาจำเรเฮเฮพินึ่งอะงามพิดนึ่งอะประมาณตอนแรงมันแรงสว่างไปยบาก พจนอยู่บ้านรุมเนี่ยวะเรือเรือทีมร่กมีห้าม่ะห้ามแตดเครื่องบะนีเรองิได้สร้งบ่หมนมิเตเเวียลลอยพิ่นไปสร้างบ่มิตยจดจอดตนเ่ออ่าวยเลยดอะขอบใจได้หลายห้เส็จแล้วพแล้วไม่นี่ต้องได้ทาอีกประมาณ 2 2> <c oughs> สองโมงมแล้วสองสามโมงเพราะว่าประมาณมันหนึ่งโเออสิบสองโมงพ่นพักเละจังไปได้ <c oughs> อเอามาแม่ <c oughs> เอามา, <c oughs> าหลินไผ่เอาเงินไปนเดี๋ยวมาได้ดูเื่อนมาเราดิเหรไผ่กันที่น้องบนฮา ้านใหม่แกงพ้อยุ่มต้นใหม่ก็ดีในห่มหน้านี่นะเออมีสัญญาณมมีเลยตองอยว่มีสัญญาณเลยนะตองอยขี่กระบาดเลยไร้ยพนงเหยกยนเไป่าลายมาินนายดี